อะไร ไม่ปะป๋า แล้วมันแก้วไม่ผ่านนี่ แจกลงมา
ก็สวัสดีครับ มาพบกับมา พอดีว่าถ่ายคลิป ไม่มีอะไรทำ
ตา
ก็มาเล่นกันเลย
ที่ ถึงห้องน้ำ
ชีพโอ้ย
เดินเล่นไหน
บ้านหนองยามา
ร้านนี้นี่เลือดไม่ใช่
ถ่ายไปคลิปหนึ่งครับ
ห้าสิบอันก็ ปลา
เอ๊ะไม่ใช่เอ้ย ก็ถ่ายคลิปหนึ่งครับ ผมอยู่บ้านหนองหญ้าม้า ซึ่งมีคนเล่นเยอะมากครับ
ให้ซื้อมา หาเล่น
รถใกล้จะพังครับปุ้ง ปุ้ง ลงมา
โอ้โหขาใส่ตา
ไปต่อเลยนะครับ
น้องไข่ห้างนะหมูหมามึงก็ไม่มาเลี้ยงไม่มาดู
ยังดีนะยังมีมันไม่ด่า
มาฮักตีตรงตีไก่มา
ยังดีนะมันไม่ได้ปากเปียกตรงไหนตกกระโดดโต๊ะ
ซื้อไปได้หลายอันเลยครับ ก็เล่นกันเลยครับบิน
มีเจ้า
บิน
ผักกันลาก็อย่างดี
เอาบินไปสิเอารถถังเลยสิ เอ้ย เอารถถัง เอาละครับไปต่อครับโอ้โหไปได้ไม่เร็วจุด เป็นไงเป็นไง ปุ้ง ปุ้งดิปุ้งปุ้ง ปุ้ง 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 นี่ครับ สติ๊กเกอร์ ปุ้ง ไม่ได้ครับ ไปต่อแล้ว ขับรถ
มันจะมีไม่มีก็ไปบ้านหมด ตาย
ไม่ เป็นไรช่วงสาม เรื่องเล็กๆน้อยๆ โอ้ยออกกันนะครับ ตังค์ก็มีเยอะ ทำอะไรก็ได้ แล้วก็นะครับ ก็มี ตอนแรกก็มีเพียงการศึกษา อะไรนะ โอ้โหจะแก้ เราจะทำภารกิจกันนะ อ้าว เราโหลดเกมอื่นกันเถอะ อืม ไปต่อปูน อุ้ย อืม ปูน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 ไปไม่ได้ครับ จบอย่างเดียว ยังเลย ขอสักหน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย นี่แหละวิธีการเผานะ นี่อืม อืมอืมอืม อ่า เฮ้ยเราฟังไหม สัตว์ตายเอง ไปต่อโอ้โห วางมัว วางมัว ไปละ อืม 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 ขออีกรอบนะ 3 2 1 ตึ้ง เปลี่ยนเกมมันก่อนนะครับ อืมอืม อืมดูสิ ยังเอาเกมนี้จะไม่รู้กัน อืม นี่ไม่เอาอ่ะ ดูคลิปก่อนนะเกมที่มาที่สุดในจักรวาล เกม ถ้าจะดูคลิปผมก็ พิมพ์ไปเลยครับ มาร์ครีวิวเกม GTA Minecraft แล้วก็กดอันแรกแค่นี้เราก็เจอแล้วครับ นี่ ไงครับ ลงไปคลิปหนึ่งครับ
ไปไหน ไปไหนเอา
เกมนี้ ที่สุด ใน โลก เสียงมันครับ
นิ่งมันไม่ไปเรียนไงน่ะ
มันไปเปล่านะอันนี้อ่ะ
รับคนไม่ร้องไปดูดู
ปล่อยมันเถอะ
ใช่รับคนมันหายใจเปล่า
มันจะได้เคยตัวนี่
มันหายใจหรือเปล่า
ปล่อยมันเถอะตายตายเถอะ เร็วสิโอ้ รู้สึกไม่รู้ละ เกมที่อะไร
นี่นะครับ แอปนี้นะครับผม Getmetea นะครับผม เนี่ยนะฮะแอปนี้นะครับ ไว้ให้ทั้ง แอป แล้วก็แอปที่ลงมือถือ
นี่มันเกมอะไร
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชิคเก้นรีวิวครับมา
ก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ถ้ามีเกมใหม่มาก็เดี๋ยว